สวัสดีครับสาระพันคลิปหรือไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็น ไฟบอกเกียร์ ผมยกตัวอย่าง Honda อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น Nova Tena นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเกียร์ แต่เขียนวงจรมีสี่เกียร์ ห้าเกียร์ก็คง แตกฉานเอานะครับ หรือไปค่ายอื่นก็เหมือนกัน จะแตกต่างกันที่สีสายไฟนะครับ วงจรเขาต่อกันยังไงนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับขั้วลบก็ต่อลงโครงลงกราวนะครับ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ ออกจากแบตเตอรี่ ก็ สีสายก็จะเป็นสีแดงสำหรับ Honda นะครับรุ่น Nova รุ่นสมัยเวฟสมัย เวฟร้อยสิบเวฟร้อยนะครับ คาร์บูเรเตอร์ Nova Tena แอล เอส แด ไม่แตกต่างนะครับสำหรับ ไฟบอกเกียร์ มันมันเขาต่อยังไงนะครับก็อันนี้วาดให้มันเต็มรูปแบบนิดนึงผ่านฟิวก็ยังเป็นแดง ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจก็จะมีหลายเส้นมากกว่านี้แต่ยกมาเส้นเดียว ก็เปิดสวิตช์ก็จะข้ามเป็นเมนก็คือสีดำ เมนสีดำนะครับทีนี้ ไฟเมนก็จะไปเลี้ยงหลอด หลอดไฟเกียร์ต่างๆนะครับหลอดเกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก อ่าตอนนี้ยกมาสี่เกียร์ อ่าหลอดมันเป็นยังไงเดี๋ยวถอดให้ดูเลยนะครับ เป็นหลอดเสียบนะครับ หลอดแท้ติดรถจะเป็น ยี่ห้อสแตนเล่นะครับนี่นะครับดึงออกมาก็จะเป็นหลอดแบบนี้ จุ๊บยางกระชับ นี่นะครับหลอดเสียบ ถ้าหากว่าสงสัยหลอดขาดไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ เปลี่ยนแทนกันได้หมด ทุกหลอดนะครับ เสียบแบบนี้ ถ้ามันหลวมให้บีบบีบบีบหน่อยนะครับ ขั้วมันหลวม บางทีก็หักขามันสลับด้านนะครับที่เคย สวิต อย่างนี้ มันไม่โดนแดดมันก็ ถ้าโดนแดดหรือว่ามันแข็งตัวหมดอายุก็ มันทำมาในชุดไฟนะครับมันก็ยากแหละ แต่ก็ใช้วิธีบีบแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเหมือนเดิม อ่าสลับขั้วหลอดไม่มีขั้วนะครับขั้วไหนก็ได้ อ่าหลอดเขาเรียกว่า หลอดเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ หลอดเสียบ อ่าก็จะเสียบเข้าไปในช่อง ทีนี้เห็นไหมครับเมนดำ มันก็จะมีสีดำทุกเกียร์ นี่ก็ดำ แต่สายที่จะวิ่งไปลงกราวนี่มันต่างกันนะคนละสีนะครับ เนี่ย อันนี้เกียร์อะไร ช่องนี้เกียร์อะไรเราก็หงายขึ้นมาดูปั๊บ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับ หงายมาดูเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งลงกราวเหลืองแดงอะไรอย่างนี้นะครับ สีที่จะวิ่งไปลงกราวไม่เหมือนกัน ลงกราวยังไง อ่าเกียร์หนึ่งนะครับนี่ดำนะครับ ไฟก็จะไปแช่ที่หลอดนะครับ แล้วก็ไปลงกราวที่กระปุกเกียร์ กระปุกเกียร์นี่มันจะมีคล้ายๆกับเป็น selector นะครับ มีแผ่นทองเหลืองที่ติดอยู่กับกระปุกเกียร์ ที่เครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ มันก็จะมีล็อกนะครับหมุนไปยังไงมันก็จะตกล็อก โดยมีสวิตช์เกียร์ว่างไม่มีให้ดูสวิตช์เกียร์ว่างนี่จะอยู่เขาเรียกสวิตช์เกียร์ว่างนะครับภาษาอะไรภาษาช่าง สวิตช์เกียร์ว่างนี่มันก็จะอยู่ ถ้าเป็น รถทั่วไปมันก็อยู่แถวแถวสเตอร์หน้านะครับสาสามารถถอดได้ไม่ต้องยกเครื่องลง ถอดออกมาดูว่าทำไม ไฟไม่ติด คือไม่ติดสักหลอดนะครับถึงไปถอดแต่ว่า ติดสามขาดไม่ติดหนึ่งอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปถอดก็ดูที่หลอดหลอดขาดไหมนะครับ อ่าเกียร์หนึ่งเป็นยังไงเกียร์หนึ่งก็เหมือนกันไฟก็มาแช่ที่หลอด อ่ามารอลงกราวตามที่เราเข้าเกียร์นะครับ พอเข้าเกียร์ไอ้ลูกศรตัวนี้ selector ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยตามเกียร์นะครับเปลี่ยนไปลงไปแตะ หน้า contact นะครับ หน้า contact ที่สวิตช์เกียร์ว่าง เกียร์สองก็เหมือนกัน เกียร์สามก็เหมือนกันไฟมาแช่ที่หลอดทุกเกียร์นะครับก็คือเห็นไหมครับมัน main ดำเนี่ยครับมันก็ดำ หลังจากเปิดกุญแจ แล้วก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับ Honda นี่ดำ นี่ก็ดำ นี่ก็ดำเห็นไหมครับ อันนี้คือแสดงให้เห็นว่า ไฟมาแช่ที่หลอดแล้วรอลง ground แต่สายที่ลง ground มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมครับ อ่าเปลี่ยนไปเรื่อยไอ้สีตรงนี้ไม่ต้องไปจำ อ่าเราจะใช้เทคนิคการจำด้วยการไปดูที่ใต้เรือนไมล์นะครับ หงายขึ้นมามันอยู่ช่องเลขอะไรเห็นไหมครับ พอหลอดไฟติดเลขพวกนี้ก็จะ เปล่งแสงโชว์ออกโชว์ตัวเลขออกมาทีละช่องนะครับมันเป็นช่องนะครับเห็นไหมครับ ช่องบังคับ แสงไม่ไม่ได้ข้ามไปช่องอื่นได้เพราะว่า โมนเขาทำมาล็อกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเสื้อไม้ตัวล่าง บางทีก็มีอักษรภาษาอังกฤษบอกด้วยนะครับ ถ้าของแท้นะครับนี่เห็นไหมครับของเทียมรู้สึกจะไม่ค่อยมี นะครับของแท้เป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างนี้ Y ทับ R Yellow Less เหลืองแดงเหลืองแดงก็คือ เหลืองแดงเกียร์หนึ่ง ใช่ไหมครับ มันไม่มีพื้นที่พิมพ์เขาก็พิมพ์ซ้อนกันเฉยๆมี Yellow เสื้อใหม่ตัวล่างของแท้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ เวลาเสียบแล้วเสียบให้ตรงช่องยังไงก็คือเข้าเกียร์ดู นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามมันก็จะไล่ไปเรื่อยนะครับ เสียบผิดช่องก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเข้าเกียร์ดูแล้วก็ย้ายย้ายได้นะครับ อันนี้คือมันก็จะมีชุดสายไฟ แล้วก็มีปลั๊กไปต่อร่วมกับชุด สายไฟใหญ่ในในตัวรถนะครับเขาก็ออกแบบมาแบบนี้ ปัญหาที่พบ เข้าใจตามนี้นะครับ ปัญหาที่พบก็คือ ช่าง โอเวอร์ฮอลเครื่องหรือผ่าเครื่องแล้วก็ลืมใส่ ลืมใส่ แผ่นทองเหลืองนะครับ ที่จะมาแตะหน้า contact กับสวิตช์ไฟเกียร์ว่าง ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็ไม่ต้องยกเครื่องลงก็ถอดมันจะอยู่แถวแถวสเตอร์หน้านะครับใกล้ๆกับสเตอร์หน้า ถอดออกมาว่ามัน มันไม่ติดสักหลอดเลยเนี่ยนะครับ ก็ วันสองวันนี้มีเพื่อนโทรมาถามว่าทำไมไปผ่าเครื่องมาแล้ว ไฟเกียร์ไม่ติดสักหลอดเลยนะครับ ก็คือช่างอาจจะใส่ แผ่นทองเหลืองนี่หัก หรือ ใส่ไม่ลงล็อกนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์มาตกมันไม่ไม่ไม่แตะหน้าคอนแทคนะครับ ก็คือใช้เกียร์กระปุกเกียร์เป็นตัวให้ลงกราวลงกราว ครบวงจรทำให้หลอดมันติดทีละหลอดนะครับ อันนี้คือ ไฟบอกเกียร์ ก็ค่ายอื่นก็ ออกแบบแบบนี้เกือบทุกค่ายนะครับแต่ผิดที่สีสายแม้แต่ Honda เองก็ไม่ต้องไปจำสีให้ปวดหัวนะครับ แต่เราจะรู้สีได้ อ่าก็มาเปิด อ่าเรือนไมล์ออกมาดูนะครับถอดออกมาดูถอดหงายออกมาดู ถอดออกจากตัวรถแล้วก็ลองได้นะครับด้วยการปลั๊กนี้ยังเสียบอยู่นะครับ อ่า ปัญหาก็ ไม่ติดหลอดหนึ่งก็ อ่าก็คือขาดนะครับ แล้วหลอดไฟนี้มันจะเท่ากับหลอดไฟหรี่นี่นะครับหลอดไฟหรี่ ไฟหรี่สีน้ำตาลเห็นไหมครับลงกราวเขียว อ่าก็ ไฟหรี่เรือนไมล์นะครับหลอดเท่ากัน วัตต์เท่ากันนะครับ อ่าก็จะมี ที่เรือนไมล์เทน่าก็จะมีประมาณสามหลอดนะครับนี่หลอดหนึ่ง หลอดหนึ่งอยู่ไหน นี่หลอดหนึ่งหลอดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย สีมันจะบอกนะครับสีน้ำตาล ก็คือไฟหรี่ ต่อร่วมกับไฟหรี่ท้ายนะครับอันนี้ไฟส่องเรือนไมล์ อ่าเราเปิด สมัยก่อนมีสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าเปิดปุ๊บมันก็ เรือนไมล์ก็จะสว่างทั้ง อ่าไมล์วัดวัดความเร็วอันนี้ เกวัดน้ำมัน นะครับก็น่าจะเป็นคลิปต่อไป นะครับ ก็น่าจะผ่านนะครับสำหรับไฟบอกเกียร์ ยกตัวอย่าง Honda ให้ดู เกียร์วัดน้ำมัน เป็นทำงานยังไงนะครับมันใช้หลอด ตัวนี้ อันนี้หลอดไฟเตือนสองทีนะครับอีกวงจรหนึ่ง เกวัดน้ำมัน ก็คือตัวนี้ ทุกช่องมีอักษรบอกสีสายอันนี้สำคัญต้องใส่ให้ถูกสีนะครับเกวัดน้ำมันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสับสนเอาเกียร์เข้าใจนะครับเข้าใจน่าจะเข้าใจ ไฟบอกเกียร์ เห็นไหมครับมีอักษรบอกเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นตัวย่อนะครับ แดงขาว ขาวน้ำเงิน ขาวคาดน้ำเงินแดงคาดขาว น้ำเงินคาดแดงนี่น้ำเงินคาดแดงเส้นนี้นะครับบางทีสีสายมันซีดนะครับรถมันนาน โนวานี่นานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่ วงจรหน้าใกล้จะหมดแล้วสำหรับรุ่นเก่าๆ รุ่นใหม่หัวฉีดใช้แบบนี้ไหมก็ไม่แตกต่างนะครับเพราะว่าเป็นวงจรบอกเกียร์เฉยๆ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ